บ้านสวนแปลงสวยนะครับ หนึ่งไร่สามงานนะครับ เกือบเกือบสองไร่ครับท่านผู้ชมครับ ทุเรียน สาม ปี สามสิบ ต้น นะครับ บ้านพักหนึ่งหลัง เข้าอยู่ได้ทันทีนะครับ สระน้ำหนึ่งสระ บาดาลหนึ่งหนึ่งลูกนะครับ ไฟฟ้าพร้อมนะครับ มีโซลาร์เซลล์ สองระบบ ประหยัดค่าไฟนะครับ มีน้ำประปาหมู่บ้าน มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยว อยู่แล้วอุ่นใจนะครับ ที่ดินลาดเนินสวย มองเห็นวิวเขาสวยงาม บรรยากาศดีอากาศดีนะครับ ติดลำธารน้ำใส ไหลผ่านตลอดนะครับ อุดมสมบูรณ์มากครับท่านผู้ชมครับ ขออภัยที่มีรูปน้อยนะครับ เป็นเหตุผลของผู้ขายนะครับ ห่างจากสุขุมวิท สี่จุดห้า กิโลเมตร พิกัดตำบลวังใหม่ อำเภอนายอาม จันทบุรีนะครับ ขายยกแปลง สองจุดแปด ล้านบาท คุ้มที่สุดในโซนนี้แล้วนะครับ แปลงเล็กๆก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่มีบ้านเสร็จสรรพนะครับ ทุเรียนก็พร้อมทำรายได้นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับ สอบถามก่อนแล้วค่อยนัดดูสถานที่จริงครับ สวัสดีครับผม